เคสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมตื่นมาตี 4วันนี้มีภารกิจนะครับ จะมาซ้อมกับน้องคนหนึ่งซึ่ง ลิลลี่แมวเป้าบอกว่าเธอไปสัมภาษณ์น้องเขาหน่อยดิเขาจะวิ่งมาราธอนครั้งแรก ซึ่งมาราธอนครั้งแรกของเขาก็คือที่ ฟูจิ มาราธอนปลายปีนี้นะครับ ก็เลยอยากจะมาคุยกับน้องเขาว่าวิ่งมานานแค่ไหนทำไมถึงอยากจะวิ่งมาราธอนเป็นครั้งแรก ขอต้อนรับ น้องเดีย
สวัสดีค่ะ
น้องเดียครับ แนะนำตัวเองหน่อยครับ จะแนะนำตัวเองยังไงดี
เออ เดียค่ะ
<laughs> เดียทำอะไรที่ไหนยังไงโอเค
เดีย โอเคเป็นเพื่อนพี่ลิลลี่ค่ะก็ทำงานที่เดียวกัน
อืม ครับ
แล้วก็จริงๆจบเภสัชมา แต่ชอบวิ่งตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
อ๋อ วิ่งตั้งแต่สมัยเรียนแล้วเหรอ
ใช่ค่ะแบบว่าออกกำลังกายทั่วไป
อืม
ชอบวิ่งตั้งแต่สมัยเรียน ชอบออกกำลังกายค่ะแล้วก็พอมาทำงานแล้วก็เจอพี่ที่ออฟฟิศที่วิ่งกันเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยมัน
อืม
inspire เราอยากให้วิ่ง
อืม
แล้วก็ปีที่แล้วเห็นพี่ลิลลี่พี่เต้ยใช่ไหมแล้วก็พี่ที่ออฟฟิศไปฟูจิกัน
ใช่
เราเลยอยากไปบ้าง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็เลยเลือกตัดสินใจให้ฟูจิเป็นมาราธอนแรกในชีวิต
ฟูจิเลย ใช่ใช่
ทำไมมันถึงต้องไปวิ่งมาราธอนนะ เออ
อืม
ทำไมอยากวิ่ง
คำถามดี
เราไม่รู้สึกว่าไกลไปเหรอ
เราไม่รู้สึกว่าไกลไปหรอ เรารู้สึกว่ามันท้าทาย แต่ว่า sub 1เราก็ทำมาแล้ว
อ่า
sub 2ก็ทำมาแล้วอะไรเงี้ยใน half ใช่ไหม
อืม
แล้วเขารู้สึกว่าอยากจะก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองไปอีก step หนึ่งแต่ยังไม่ใช่ sub 4สนามนี้นะคะ
อืม
<laughs> ใช่แล้วก็แค่รู้สึกว่าอยากลองดูว่าเฮ้ยเราจะทำได้ไหม
การที่เราจะเตรียมตัวไปมาราธอนเนี่ย มันก็ต้องมีตารางการฝึกซ้อมเนาะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ซึ่งตอนนี้ความเข้มข้นเนี่ยมันเป็นยังไง พอจะแชร์ตารางการฝึกซ้อมได้ไหม
โอเค ได้ค่ะ ก็แชร์ในมุมของคนที่อาจจะไม่ได้รู้เยอะเท่าไหร่เนาะแต่ว่าก็มีตารางค่ะ
อืม
มีโค้ชดูแลส่วนตัวเนาะตอนนี้ยังอยู่ช่วงจะจบ base phase ละเดี๋ยวจะเริ่มบิวแล้วค่ะ ก็
อืม
ตอนนี้ถ้าช่วง base ก็จะอยู่ประมาณ200นิดๆต่อเดือน 200กิโลนิดๆต่อเดือน
อืม อ๋อเธอ
ใช่
น้องวิ่ง200กิโลเมตรนะ
200
เธอวิ่งเท่าไหร่
ใช่ฉันเลยบอกเธอ200
<laughs>
แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผ่านมาในช่วงนี้ที่เพิ่งเริ่มเตรียมร่างกายค่ะ ก็จะเป็น easy เป็นหลัก แต่ตารางวันนี้ก็คือไม่ easy เท่าไหร่
อืม
<laughs> ใช่
แล้วปกติอาทิตย์หนึ่งซ้อมกี่วัน
อาทิตย์หนึ่งน่าจะ5วันได้ค่ะสลับ
5 วันเนาะ
5วันแล้วก็ วันหนึ่งที่หยุดก็อาจจะแบบวันนี้6ไป circuit
อืม
วันที่7อาจจะเป็นวันพักแล้วก็ไปโยคะอะไรเงี้ย
อืม ก็ถือว่าเข้มข้นอยู่นะ
ยืดเหยียด ใช่ใช่ค่ะ
ไหม นี่เป็นความเข้มข้นที่สุดในชีวิตเลยไหม เพราะว่าเราต้องเตรียมไปมาราธอนเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันท้าทายปกติ21นี่คือเท่าหนึ่งของ21เลยอะ
อืม
ก็ท้าทายดีแล้วเรารู้สึกว่าแบบอยากจะลองสู้กับมันสักตั้งหนึ่ง
อืม
ค่ะ
การฝึกซ้อมอะไรที่เหนื่อยที่สุดในตอนนี้
วิ่ง fartlek เนี่ยแหละเราชอบวิ่งช้าๆยาวๆ long run อย่างเงี้ยทางเราเลยแต่ว่าถ้าวันไหนแบบวิ่งเร็วขึ้นมาอย่างเงี้ยโอ้โห
อืม
ไม่ชอบเลยเหนื่อย
อืม คือพวก interval พวก fartlek fartlek ก็คือวิ่งช้าสลับเร็ว
ใช่ ใช่ไม่ชอบเลยเหนื่อย
อ่าแต่ว่ามันสำคัญมากเนาะ เพราะว่าการที่จะไปวิ่งมาราธอนน่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
มันต้องทำให้ร่างกายฝึกกับความทนทานในความเร็วแบบนั้นใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่
อย่างเช่นตัวอย่างวันเนี้ย เรามาวิ่งนะพาลิลลี่มาวิ่งด้วย ก็คือมันเป็น session ยังไงนะ
fartlek 12เซต 3 นาทีเป็น pace 95% ของ 10 กิโลของเราค่ะ ก็จะอยู่ประมาณ
อืม
510ถึง520ประมาณนี้ แล้วก็สลับ
อืม
jog 1 นาที
โอเค
ใช่ค่ะ ก็ เคาะความเร็วหน่อย
อืมโอเคเหนื่อยอยู่เนาะฝนตกด้วย
เหนื่อยอยู่ <laughs> ใช่ แต่ถือว่าต้องขอบคุณนะคะ เพราะว่าไม่ร้อนมาก
แล้วไม่ยอมแพ้ด้วยนะฝนตกหลบเปล่าไม่หลบ
เย็น ไม่ยอมแพ้ ไม่หลบค่ะ ลุย
<laughs> รีวิวรองเท้าหน่อยครับปกติใช้รองเท้าอะไรซ้อมครับ
จริงๆ วันนี้ก็ต้องบอกว่าครั้งแรกที่ใช้ Nike Vomero 18 มาซ้อม fartlek นะคะ
อืม
เพราะว่าถ้าปกติตารางอย่างเงี้ย เราจะใช้แบบไม่ Zoom Fly 6 ก็ Vaporfly อย่างเงี้ยค่ะ
เป็นสาวกไนกี้
ถูกต้อง <laughs> แต่จะบอกว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่า
<laughs>
Vomero 18 นอกจากปกติเราวิ่ง easy ใช่ไหม มันก็จะช่วยนวดนวดเท้าเรานิดนึง treadmill ก็ได้วันนี้
อืม
มาซ้อม fartlek กด pace 5ก็ตอบสนองดีค่ะ
อ๋อ
ใช่เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
งี้ต้องไปจัดตัวใหม่แล้วล่ะ
ก็เล็งอยู่
<laughs> ถ้าเกิดคนที่เขาเพิ่งเริ่มวิ่งอ่ะ
<laughs> ค่ะ
เราอยากจะ ให้กำลังใจหรือว่ามีคำแนะนำอะไรครับสำหรับคนที่เพิ่งวิ่งใหม่ๆแล้วแบบมีเป้าหมายมาราธอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเค ค่ะ ก็จริงๆต้องบอกว่า ตั้งเป้าหมายไว้ก่อนแหละว่า เฮ้ย วันนี้อยากจะลอง มันอาจจะยังไม่ได้ 5 โล 10 โล หรือวิ่งระยะไกลได้เท่าไหร่เนาะ ถ้าครั้งแรกๆมันอาจจะเหนื่อย แต่ว่าค่อยๆวิ่งไปค่ะ คิดแล้วก็ไปวิ่งเลย
อืม
ใช่แล้วก็มันจะ
ก็คือลงมือทำ
ลงมือทำถูกต้อง
แล้วก็สม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ
อ่านี่ครับ
สู้
นี่ก็เป็นเรื่องราวของ น้องเดียนะฮะ น้องเดียเพื่อนลิลลี่ไม่รู้จะนิยามว่ายังไงเนาะ คือ
<laughs> เพื่อนพี่ลี่
<laughs> ด้วยความที่เห็นน้องเขาฝึกซ้อมแบบเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยมีตารางชัดเจน ก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยทำไมมีวินัยจังเลยก็เลยอยากจะแบบมาสัมภาษณ์เนาะแบ่งปันประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนะครับที่สนใจที่จะมาวิ่งนะครับหรือว่ามีเป้าหมายมาราธอนก็ลองเอาสวัสดีครับโค้ชโค้ชหมีเอาลืมเลย <laughs> ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตว่าน้องเดียสามารถทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้หรือเปล่ากับฟูจิ มาราธอนปลายปีนี้ฮะ
เย่
โอเคขอบคุณน้องเดียมากครับ
เย่ ขอบคุณค่ะ